สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายวันนี้อย่าลืมในส่วนของตัวบริการสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับใครสนใจเข้าไปดูรีวิวก่อนที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาได้เลย สวัสดีนักลงทุนครับสถานการณ์ประจำช่วงเวลา 14:12 น.นี้ภาพรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะ Risk on นะครับแต่ในส่วนของตัวสกุลเงินเยนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างมากเลยนะเมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินหลักโดยเฉพาะตัวของ US ดอลลาร์หลายคนถามหาว่าเอ๊ะคุณทำไมตัวเยนถึงมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาแบบนี้ทั้งๆที่ไม่ได้มีในส่วนของตัวข่าวลบการปรับตัวอ่อนค่าของ US ดอลลาร์ก็สามารถที่จะสร้างแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินดังกล่าวได้ด้วยเหมือนกันครับนักลงทุนเราไปดูการเคลื่อนไหวของตลาดตัวอื่นกันบ้างดีกว่าครับล่าสุดแล้วผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ10 ปีเปิดตลาดมาติดลบอยู่ที่ 0.13% นะครับสะท้อนให้เราเห็นเลยว่าตัวของ US ดอลลาร์นั้นยังไม่ค่อยมีพละกำลังมากมายเท่าไหร่ครับดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ ยังคงติดลบอยู่ทั้งกระดานเหมือนกันถามว่ามีข่าวลบไหมคุณตอนนี้ยังไม่มีครับเป็นในเรื่องของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคเฉยๆโดยในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สดาวโจนส์นะครับติดลบอยู่ที่ 0.06% S&P 500 ติดลบ 0.05% NASDAQ ติดลบอยู่ที่ 0.09% ในวันนี้ครับช่วงบ่ายตลาดหุ้นยุโรปเตรียมตัวที่จะเปิดตัวเข้าสู่แดนลบทั้งกระดานเลยครับแต่ว่าลบเพียงเล็กน้อยนะเป็นการปรับฐานตามเทคนิคก็สะท้อนให้เห็นว่าจะยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับตลาดมากมายครับก็ขอให้ระมัดระวังกราฟหลายๆตัวที่เคยแข็งค่าในช่วงคืนที่ผ่านมานะครับอาจจะมีการย่อตัวระยะสั้นๆนิดนึงก็เป็นได้เหมือนกันหากว่าไม่ย่อก็พร้อมที่จะไปต่อได้เลยครับเรามาดูในส่วนของตัวแนวโน้มทองคำในช่วงบ่ายนี้กันบ้างนะครับอ้างอิงจากทางนักวิเคราะห์ของ FX Street ให้ในส่วนของตัวแนวโน้มราคาไว้นะครับว่าปัจจุบันโดยรวมแล้วทองคำหน้าบายยังเป็นต่อครับเตรียมที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปชนแนวต้านที่ 1,844 หากสูงกว่านั้นนะครับก็จะเป็น 1,853 และยิ่งสูงที่สุดเลยจะเป็น 1,875 ครับแต่ผมมองเบื้องต้นจุดนี้เนี่ยควรจะมีปัจจัยหนุนก่อนนะขณะที่แนวรับด้านล่างครับจะเริ่มต้นที่ 1,834 ต่ำลงไปกว่านั้นนิดนึงครับจะเป็นแนวรับที่ 21 SMA นะครับตัวของ Moving Average อยู่ที่ 1,814 และต่ำสุดๆเลยนะครับสำหรับนักลงทุนฝั่งขาบายจะอยู่ที่ 1,792 ครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงบ่ายวันนี้ขอบพระคุณครับ